เรียนรู้เรื่องคนใกล้ตัวเพราะครอบครัวสำคัญที่สุด Read for Family.
สวัสดีค่ะ Read for Family ในวันนี้นะคะ มีเจจะมาชวนฟังหนังสือ Feel Good เรื่อง วินนีเดอะพูห์ เชื่อว่าหลายคนก็คงรู้จักเจ้าหมีสีเหลืองตัวกระปุกลุก สวมกั๊กสีแดง เพราะว่ามันดังไปทั่วโลกขนาดที่ดิสนีย์แลนด์ก็ยังเลือกมาสร้างเป็นหนึ่งใน attraction ประจำสวนสนุกเลยค่ะ แต่จะมีสักกี่คนคะที่รู้ว่าเจ้าหมีตัวนี้มีที่มายังไง ในคลิปนี้มีเจจะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นจากเด็กคนหนึ่งที่ชื่อคริสโตเฟอร์โรบิน เขาขอให้พ่อเล่านิทานก่อนนอนให้ฟัง แต่ไม่ใช่นิทานทั่วไปนะ ต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับตุ๊กตาหมีตัวโปรดของเขาที่ชื่อวินนี่เดอะพูห์ด้วย และเผอิญว่าคุณพ่อชาวอังกฤษคนนี้เป็นนักเขียนที่ชื่อ เอ เอ มิล เขาก็เลยสร้างโลกของวินนี่เดอะพูห์ขึ้นมา ให้อยู่ในป่าร้อยเอเคอร์ มีคริสโตเฟอร์โรบินเป็นมนุษย์คนเดียว และเป็นที่พึ่งพาของสัตว์น้อยใหญ่ แน่นอนว่าหมีพูห์ตัวโปรดต้องเป็นตัวละครหลักในเรื่อง แล้วก็ยังมีตุ๊กตาตัวอื่นๆของลูกชาย โดยใส่บุคลิกเข้าไปอย่างเช่น พิกเลต เจ้าหมูจิ๋วสีชมพูที่นิสัยค่อนข้างขี้กลัว อียอ ลาสีเทาหูตกที่มักอยู่ในโหมดซึมเศร้าเสมอ แรบบิท เจ้ากระต่ายที่มีความเป็นผู้นำ อาว นกฮูกแสนรู้ วงเล็บตามที่คิดว่ามันเป็น ทิกเกอร์ เสือผู้ร่าเริงสดใส แข่งก้า แม่จิงโจ้ขี้กังวลกับเบบี้รู ลูกแสนซนของมัน ทีนี้มาว่ากันเรื่องชื่อค่ะ มีข้อสังเกตเล็กๆว่าทำไมวินนี่ถึงต้องมีเดอะพูต่อท้าย คำนำผู้เขียนในหนังสือบอกว่า คริสโตเฟอร์โรบินไม่อยากได้ชื่อธรรมดา ก็เลยใส่พูต่อท้ายเข้าไป จะได้เป็นชื่อที่เก๋ไม่เหมือนใคร ซึ่งเดิมชื่อนี้เคยเป็นชื่อเรียกของหงส์ของเล่นเก่าของคริสโตเฟอร์โรบินมาก่อน เนื่องจากว่าเขาชอบชื่อนี้ก็เลยเอามาใช้กับเจ้าหมีตัวโปรด แล้วในนิทานที่พ่อเล่าล่ะ ชื่อเดอะพูมีที่มาแบบนี้ค่ะ วันหนึ่งพูเห็นรังผึ้งบนต้นโอ๊กสูงใหญ่ เขาก็ปีนขึ้นไปพร้อมกับฮัมเพลงไปด้วย ปีนไปจนถึงกิ่งสุดท้าย จวนจะถึงที่หมายอยู่แล้ว ทันใดนั้น มันก็ได้ยินเสียงดังเปาะ แล้วก็ร่วงลงมาใส่กิ่งไม้ทีละชั้นทีละชั้น แล้วก็หล่นตุบลงในพุ่มถั่วหนาม แน่นอนว่าไม่มีใครเป็นอะไรหรอก เพราะมันเป็นแค่ตุ๊กตาเท่านั้น คนแรกที่พูคิดถึงก็คือ คริสโตเฟอร์โรบิน การปรากฏตัวครั้งแรกในเรื่องที่พ่อเล่า ทำให้เจ้าของชื่อที่นั่งฟังอยู่ ตื่นเต้นจนหน้าแดง พูปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าถ้าปีนไม่ได้ มันก็จะถือลูกโป่งลอยขึ้นไปกินน้ำผึ้งแทน และเพื่อป้องกันไม่ให้พวกผึ้งรู้ตัว มันจะพรางตัวโดยการใช้ลูกบอลสีฟ้าเหมือนท้องฟ้า ส่วนตัวมันเองก็ไปเกลือกกลิ้งกับโคลนจนเป็นสีดำปิดปี จะได้เหมือนก้อนเมฆสีดำบนฟ้า คนที่คิดอะไรทำนองนี้ได้ก็มักจะเป็นพวกเด็กๆใช่ไหมคะ พูเป็นตัวแทนของเด็กๆที่สร้างสรรค์วิธีแก้ไขปัญหา หลังจากพูได้ลอยขึ้นไปและห้อยตองแตงกับลูกโป่งอยู่นาน และลงมาได้แล้ว แขนของมันก็แข็งทื่อ เพราะชูค้างไว้แบบนั้นอยู่นาน และมันก็ต้องชูค้างแบบนั้นไปอีกเป็นสัปดาห์ และเมื่อไหร่ก็ตามที่มีแมลงวันมาเกาะจมูก มันก็ต้องใช้ปากเป่าลมไล่ ดัง พูพู ซึ่งเป็นสาเหตุที่เราเรียกมันว่า วินนี่เดอะพูนั่นเองค่ะ ตอนที่อ่านมาถึงตรงนี้ มีเจกับลูกหันมามองหน้าแล้วก็หัวเราะด้วยกัน วินนี่เดอะพูเป็นวรรณกรรมเยาวชนที่ชวนให้นึกถึงโลกของเด็กๆ ที่ได้เล่นสนุกสนาน มีความตื่นเต้นท้าทายกับการได้ทดลองและค้นพบอะไรใหม่ๆ แต่ทว่าโลกของพูอาจจะดีกว่าเราตรงที่ว่า มันไม่มีการตัดสินว่าถูกหรือผิด เลวหรือดี ไม่มีการบอกว่าอะไรเข้าท่าหรือใช้ไม่ได้ ไม่มีการเบรกการห้าม มีแต่การเสนอไอเดีย คิดหาข้อดีข้อเสียแล้วก็ลองทำกันดู คำว่าเป็นไปไม่ได้จึงไม่มี มีแต่คำว่าเป็นไปได้ เพื่อนๆในเรื่องวินนี่เดอะพูก็เหมือนกันค่ะ ตุ๊กตาแต่ละตัวก็มีบุคลิกที่แตกต่างกัน แต่ไม่มีการตัดสินว่าใครเป็นคนดีหรือคนไม่ดี มีแต่ความเข้าอกเข้าใจในตัวตนของกันและกัน หนังสือเล่มนี้เป็นวรรณกรรมเด็กที่ใสๆ ไม่มีพิษมีภัย ช่วยหล่อเลี้ยงจินตนาการให้ผลิบาน ทั้งยังเสริมสร้างมิตรภาพ ความเห็นอกเห็นใจ และความอบอ้อมอารีระหว่างเพื่อน วินนี่เดอะพูเป็น Best of the World หนึ่งในวรรณกรรมเยาวชน ห้าสิบ เรื่องที่ต้องอ่านก่อนโต คัดสรรโดยสสส ซึ่งนอกจากเรื่องนี้ก็สามารถเข้าไปดูที่ playlist วรรณกรรมเยาวชนของมี้เจนะคะ เชื่อว่าถ้าหลายคนได้ซื้อหนังสือมาอ่าน หรือได้ดูหนัง ไม่แน่คุณอาจจะตกหลุมรักเจ้าหมีกินจุรักเพื่อน เจ้าความคิดและกล้าหาญตัวนี้มากขึ้นก็ได้ แล้วพบกันใหม่กับ Read for Family มี้เจชวนฟัง สวัสดีค่ะ
เรียนรู้เรื่องคนใกล้ตัวเพราะครอบครัวสำคัญที่สุด Read for Family.
Read for Family มี้เจชวนฟัง